เปิดความรู้สึกบอสนกพงศกรหลังจากที่ลูกสาวอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะออกมา save ด่วนออกมา save พ่อจ๋าในเรื่องราวที่มันก็ เป็นเรื่องราวที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนั่นแหละพี่น้องคะว่ามันจะเกิดขึ้น
ใช่
นั่นเองเนาะ
ค่ะย้อนกลับไปเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เองนะคะมันก็จะเกิดประเด็น
ค่ะ อืม
ดราม่าหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็น save ทั้งพ่อจ๋าบอสนุแล้วก็ save ตัวน้องอายสกุณาพรด้วยและน้องก็ได้มีการมาเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ของตนประมาณ 2 ครั้ง
ค่ะ
ขอโทษครั้งหนึ่งแล้วก็
แมน
มีการมาโพสต์นะคะเป็นการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วก็ให้แคปชั่นที่หลายๆคนได้พอสิเห็นกันแล้ว
แมนว่าหนูเนี่ยไม่เคยลืมพระคุณนะอะไรทำนองนี้ทีนี้พี่น้องคะพ่อจ๋าได้มาเห็นได้มาอ่านรู้สึกว่าโอ๊ย แบบมันเพิ่มพลังให้พ่ออย่างโดยที่แบบว่า สุดๆอะสำหรับโพสต์นี้
ค่ะเป็นการเพิ่มพลังใจให้กับบอสนกเพราะว่าช่วงนี้กระแสดราม่าหลายกระแสต่างๆนานาหลาย
ค่ะ อืม
น้องอายกับว่าอยู่เฉยมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มีความคิดที่
ค่ะ
เห็นอกเห็นใจผู้นั้นผู้นี้จังเห็นว่ามีการทักไปขอโทษคนนั้นคนนี้โพสต์ขอโทษ
อืม แมนค่ะ
คือน้องไม่ได้อยู่เฉยนะและถึงน้องปัญหาไม่ได้เกิดเพราะน้องแต่ว่า
อืม
น้องก็ยังออกมาออกหน้ารับปัญหา
เด็กตัวแค่นี้เนาะอายุเพียงแค่11 ปีพี่น้อง
แมนค่ะ
มีความคิดที่แบบเลิศมากๆเลยเดี๋ยวเราเนาะขออนุญาตอ่านโพสต์ของน้องก่อนสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรค่ะเมื่อวานนะคะน้องได้โพสต์บอกว่าเป็นเด็กบ้านๆคนธรรมดาคนนี้ไม่ลืมพระคุณผู้ที่ให้โอกาสขอส่งกำลังใจให้คุณพ่อบอสนกพงศกร save พ่อจ๋านะคะ แล้วทีนี้พี่น้องค่ะบอสนกพงศกรค่ะแชร์ออกมาเลยค่ะบอกว่าเว้าแบบนี้ก็หิ้วใจพ่อจ๋าขึ้นหลายแล้วล่ะลูก พี่น้อง
ค่ะ ก็ คนเป็นพ่อ ก็ได้แบบ ได้เห็นลูกโพสต์แบบนี้เด็กน้อยป.5 ป.6
แมน
ออกมาโพสต์แบบไม่เคยลืมพระคุณใครนะ
อืม
น้องมาอยู่ซุมื้อนี้มาเป็นอาอายสกุณาพรนี่ก็ญ้อนคนชื่อว่านกพงศกรนี่ล่ะ
ค่ะ แมน
อืม
คันบ่มีบอสนกก็บ่ฮู้ว่าอีหลาตอนนี้สิเป็นจั่งใดเนาะ
แม่นค่ะ พ่อพ่อแม่ FC ก็คือมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเนาะบอกว่าคือประทับใจ
ค่ะ อืม
มากๆค่ะจับมือกันแน่นๆนะคะขอให้ผ่านอุปสรรคทุกอย่างไปให้ได้
ค่ะ
คือดีใจกับพ่อจ๋ามากๆที่ลูกสาวคนนี้ ชื่อสกุณาพรเด็กบ้านๆกลับคืนมาจับมือกันแน่นๆนะคะแล้วก็ก้าวต่อไปด้วยกัน
อืม
หนูเป็นเด็กดีเป็นเด็กที่ฉลาดมากๆเลยลูกคิดดีๆหนูจะจับมือพ่อให้เดินต่อไปประมาณนี้ก็คือสมัครไว้ให้จับมือกัน
อืม
แรงบันดาลใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะก็เบิ่งอ่านเบิ่งคอมเมนต์คำพ้อยแบบหลายแฮงสำหรับ
ค่ะ อืม แฟนคลับแต่ละคนแบบให้กำลังใจดีมากคอมเมนต์ออกมาดีมากในเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นกำลังใจให้นะคะ หนูมาอยู่ถูกที่ถูกทางแล้วค่ะลูกลูกรักพ่อจ๋ายานุและทุกคนในองค์กรเสียงวิหคให้ปังๆนะคะแฟนคลับแต่ละคนส่วนมากคือแบบให้กำลังใจ คอย support อีกทางหนึ่งแหละเนาะอยากให้หนูอยู่แบบนี้รักพ่อจ๋า
ค่ะ
เออพ่อลูกคู่บุญถ้าอยู่นำกันแห่งสิปังไปหนาเพิ่นว่าพี่น้องเนี่ยก็อย่าลืมไปนอนพักผ่อนบ้างนะคะโอ้ย
ค่ะ
แฟนคลับคอมเมนต์เยอะมากพี่น้องคะ
เยอะทุกคนคือชื่นชมในความหูจักความ
แมน
อ่า
เพียงแค่อยู่แค่นี้เนาะเดี๋ยวเราขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ท่านนี้โพไอคอมเมนต์ยาวแห้งพี่น้องคะเพื่อนบอกว่ายายขอชื่นชมที่หนูเป็นเด็กดีรู้จักกตัญญูไม่เคยลืมพระคุณพ่อจ๋าผู้สร้างให้หนูได้เดินตามความฝันมาจนถึงจุดที่หนูจดจำคำสอนของพ่อจ๋าไว้นะคะลูก อย่าปล่อยมือพ่อจ๋าจับมือไว้แน่นๆยืนเคียงข้างแล้วก็ก้าวผ่านความแบบว่าอุปสรรคต่างๆไปนำกัน นี่แหละอย่าลืมผู้มีพระคุณกับหนูนะทำนองนี้ค่ะเยอะแยะมากมายเยี่ยมมากลูกจับมือกันให้แน่นนะคะลูกคุณน่ะปลื้มใจนำ
ใช่ แม่นค่ะ
คอมเมนต์ร้อยทั้งร้อยคือแบบ
ก็คืออยาก
เพิ่น support เพิ่นให้กำลังใจ
support ความรู้สึก
อืม
คือก็เมื่อคืนก่อนที่จะมีการปล่อยเพลงก็เห็นทางบอสนุหมอลำเสียงวิหคโพสต์ภาพที่น้องก้มกราบ
ค่ะ อ่า
บอสนก ภาพนี้ก็เป็นภาพที่เห็นเลยว่าเด็กคนนี้ก็คือ นับถือคนคนนี้เนี่ยเป็นพ่อแบบเหมือนพ่อบังเกิดเกล้าเลยก็ถือว่าเป็นคนที่ให้กำเนิดนะกำเนิดแบบความปัง
ค่ะ อืม ใช่กำเนิดทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
เออเพราะว่า มันตั้งแต่มามื้อแรกจนฮอดมื้อนี้เพิ่นแบบเหมือนกับบอสเพิ่นก็ กำเนิดมาตั้งแต่จุดแรกจากเงิน10บาทอะบ่มีหยังพอบาทจนมาฮอดซุมื้อนี้มีเงินเป็นหลักหมื่นหลักแสนเนาะอืม
อ่า จะว่าจะ ปลุกปั่นมา
แม่นค่ะ
น้องก็บ่ลืมพระคุณน้องก็แบบ คือเอาฤกษ์เอาชัยในมื้อคืนเนาะที่ว่าก่อน่สิปล่อยเพลงในมื้อนี้ก็เห็นแหละพี่น้องเทิงกอดเทิงหอม
แม น อ่า แม่นค่ะต้องรอพี่น้องคะต้องไปดูแล้วก็แบบเรื่องเล่าอายสุนพรเป็นสาวเนยตั้งแต่เข้ามา
ค่ะ
อยู่ในเสียงวิหคตั้งแต่จนถึงปัจจุบันนี้คือพี่น้องคะเรื่องราวดราม่า รู้สึกว่าช่วงนี้คิดว่าน้องน่าจะแบบว่า เข้าใจแบบว่าจะได้ละชินไปบ่ชินไปกับ
ค่ะ
ชินไปกับเรื่องราวที่มันเป็นดราม่า
ดราม่าเขาเอิ้นว่า รู้จักการตั้งรับดราม่าช่วงแรกๆที่น้องมีดราม่าใหม่ๆเนาะ
อืม ค่ะ
น้องจะโพสต์แบบยาวโพสต์นู่นนั่นนี่แบบคิดว่าทุกอย่างเกิดจากตัวเอง
อืม ใช
แต่ทุกวันนี้น้องก็เริ่มเขาเอิ้นว่าเริ่มเรียนรู้เริ่มรู้แล้วว่าปัญหาที่มันเกิดเนี่ยบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสก็ได้
่ แมน อืม
อืม
เพราะว่าบอสนงก็สอนเนาะว่าเออเนี่ยถ้าจะมาจดจ่อจดจำอยู่แค่กับความคิดด้านลบสิ พัฒนาการบ่ไปไสดอกคือจังบอสละว่าเออคือแบบเออบอสก็เป็นห่วงลูกสาวเป็นห่วงแบบ
แม่น
ก็คือจังว่าแหละเนาะลูกสาวผู้ดึงถึงจะไม่เคยมีลูกอะถึงจะไม่เคยมีลูกแต่ก็เหมือนกับว่าบอสก็มีลูกที่เป็นบุคลากรนั่นแหละก็คือแบบเป็นพ่อคนหนึ่งของทุกคนที่อยู่ในวงนั่นแหละอะ
ใช่ แม่นเป็นคนปกป้องทุกคนบ่ว่าคนในวงเนี่ยมีดราม่าเพิ่นก็ต้องมาจัดการจัดแจง
เออ ค่ะ อืม
ออกมาอธิบายลูกสาวมีดราม่าผู้ใดมีดราม่าก็บ่พ้นนกพงศกรคือเก่า
แมนค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะตั้งแต่ติดตามมาบอสนกพงศกรรับจบพี่น้อง
แม่น
เออเหมือนกับเพิ่นก็แข็งแกร่งแหละเนาะ อยู่ในวงการนี่แหละวงการ
วงการมาตั้งแต่สมัยใดเฮาบ่นับ4ปีที่เป็นผู้บริหารนับมาแต่พุ่น ถ้าสมัยเป็นแดนเซอร์แต่สมัยออกมาจากวงนั้นวงนี้เกิดดราม่าย้ายวงต่างๆนานา
อืม ค่ะ
ดราม่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นสุดท้ายก็เพิ่นเป็นคนเคลียร์ปัญหาให้ได้แล้วก็ตอนนี้ก็เคลียร์ปัญหาให้ลูกสาว
อืม แม
ก็ถือ่ว่าจบไปแล้วทุกวันนี้ก็ขอให้ทุกคนไม่พูดถึงเรื่องดราม่าที่มันเกิดขึ้นในวันสองวันที่ผ่านมา
น ค่ะ ก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิดหรือเป็นการที่ใช้ภาษาแบบมันอาจจะแบบว่าบ่ครบถ้วนจั่งใดกันนี่แหละพี่น้องค่ะขอให้แบบอย่านำมาเว้าแล้วก็ลืมไปซะเนาะสำหรับเรื่องราวนี้แล้วก็ทางบอสก็ได้แบบว่ายังไงล่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เข้าใจแล้วล่ะเนาะสำหรับที่ทางข่าวมันเกิดขึ้นมาเนี่ยพี่น้องแฟนคลับ
อืม
บางคนเจ้าเนยแฟนคลับคือแบบเป็นห่วง
ค่ะ
ฮ้องไห้นำอีหล่าในเรื่องราวที่ว่าโอ้ตาลิโตนเนาะมาแบกรับภาระผู้เดียวเป็นเด็กน้อยที่ต้องแบบเข้มแข็งอีหลีส่วนมากแฟนคลับก็จะลิโตนไห้นำ
รู้โตน คือ
อืม
ส่ำเด็กน้อยธรรมดาผู้หนึ่งแต่อยู่ดีมาถือคนทั้งประเทศมาเว้าเรื่องกับของเดี๋ยวก็ด่ราม่านั่นเดี๋ยวก็ดราม่านี่
แม น ค่ะ
เออเรื่องดีก็มีเรื่องบ่ดีก็มีจั่งซี้น้องก็อาจจะแบบยังปรับตัวไม่ได้ในตรงนี้แต่ตอนนี้1 ปีน่าจะก็ปรับตัวได้ขึ้นมานิดนึงแล้วถ้าเบิ่งเป็นสาวอาจจะแบบรับอิหยังได้เยอะกว่านี้
อืม อืม แม่น ค่ะต้องคอยแล้วก็ต้องรอดูแล้วก็ คอย support ให้กำลังใจอีหล่าเด็กน้อยคนนี้พี่น้องคะแล้วก็อย่าลืมไปปั่นวิวด้วยสำหรับเอิ้นขวัญให้อ้ายพี่น้องคะตอนนี้คือติด10ในมาแรงแล้วนั่นเองค่ะเฮาสองสาวเนาะก็ขอโตไปฟังเพลงอีหล่าก่อนเลยก็ไปปั่นวิวช่วยแบบว่าคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ไปต่างๆตามแพลตฟอร์มเนาะให้เพลงน้อง1วัน1ล้านวิวตามที่ทาง
ค่ะ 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 บอส
บอสเพิ่นตั้งเป้าไว้
หวังไว้แล้วก็ FC หลายๆท่านก็หวังไว้เช่นเดียวกัน
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนค่ะ
ค่ะ